ในรายการของเราเคยนำเสนอเรื่องของธุรกิจที่ถูก disrupt กันกันก็เยอะมากเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าปัจจุบันนี้โลกทั้งโลกความท้าทายเยอะมาก อุตสาหกรรมที่ในอดีตที่ผ่านมาเคยอาจจะมีประสบความสำเร็จในแง่ของการทำกำไรมหาศาล แต่ปัจจุบันก็เจอ disrupt ไปค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลยทีเดียว
อืม
บ้านเราอุตสาหกรรมของไทยก็เช่นเดียวกันครับ ถ้าไปดูในภาพใหญ่ก็จะพบว่าเรามีการแบ่งออกเป็น สิบเอ็ด คลัสเตอร์ย่อยๆ ในทั้งหมด สี่สิบห้า กลุ่มอุตสาหกรรมกระจายอยู่ทั่วประเทศ เจ็ดสิบหก จังหวัดนะครับแน่นอนเราเป็นหนึ่งประเทศที่รับผลกระทบเช่นเดียวกันจากการที่มหาอำนาจอย่างจีนและสหรัฐอเมริกาเขามีปัญหาความขัดแย้งเป็นสงครามการค้าระหว่างกันกินระยะเวลามายาวนานพอสมควรแล้วนะครับไม่ใช่แค่เรื่องของสงครามการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐเท่านั้นที่ผ่านมาเราเจอทั้งวิกฤตโควิด สิบเก้า เราเจอทั้งเรื่องของปัญหา supply chain เราเจอต้นทุนราคาสินค้าที่ขยับแพงขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าไฟฟ้าหรืออัตราดอกเบี้ยก็ตามทีครับห้าปีที่ผ่านมาที่สหรัฐอเมริกากับจีนเขามีข้อขัดแย้งกันในเชิงการค้าการลงทุนในมุมของบ้านเราก็ไปส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงทางการค้าและการลงทุนด้วยเช่นเดียวกันครับทางกระทรวงพาณิชย์และมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์โดยสถาบันวิจัยและการให้คำปรึกษาแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มีการทำโครงการศึกษาการแยกห่วงโซ่อุปทานของอุตสาหกรรมสำคัญระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนและนัยยะที่มีผลต่อเศรษฐกิจการค้าของไทยผลจากการศึกษาพบแบบนี้ครับคุณผู้ชมสงครามการค้าระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนนั้นประเทศไทยเราได้อานิสงส์จากการส่งออกสินค้าไปยังสหรัฐเพิ่มมากขึ้นอย่างชัดเจนแต่อานิสงส์ที่เราได้ในตลาดจีนดูเหมือนว่าจะยังมีข้อจำกัดอยู่เยอะครับ
ทีนี้มาดูในส่วนของสหรัฐอเมริกากันก่อนนะคะคุณผู้ชมซึ่งเป็นส่วนที่เราได้ประโยชน์เนื่องจากเราสามารถส่งออกได้เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นเราส่งออกโดยรวมได้เพิ่มขึ้นมากกว่าหลายประเทศในอาเซียนนะคะยกเว้นเวียดนามเพราะว่าเราสามารถที่จะเข้าตลาดสหรัฐอเมริกาได้มากขึ้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นสินค้าที่เราเป็นคู่แข่งกับจีนในสหรัฐอเมริกาด้วยดูไปทีละประเภทค่ะอันดับแรกที่โดดเด่นมากๆเลยนะคะก็คือเรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ค่ะคุณผู้ชมตัวเลขเพิ่มขึ้นค่อนข้างชัดนะคะจากร้อยละ สองจุดสอง เราส่งไปสหรัฐอเมริกาได้เพิ่มมากขึ้นเป็นร้อยละ สามจุดหก ค่ะ ในขณะที่ตลาดเครื่องปรับอากาศนี่ก็ถือว่าโดดเด่นถ้าเทียบจากตัวเลขของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะจากอยู่ที่ประมาณร้อยละ ศูนย์จุดเก้า เพิ่มมาเป็นร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด เมื่อปีที่ผ่านมากล้องบันทึกภาพก็เป็นสินค้าอีกหนึ่งประเภทนะคะจากร้อยละ เจ็ดจุดเจ็ด โตมาเป็นร้อยละ สิบสาม โทรทัศน์ค่ะจากร้อยละ สองจุดหนึ่ง เพิ่มมาเป็นร้อยละ สามจุดหนึ่ง ตู้เย็นจากร้อยละ หนึ่งจุดสี่ เพิ่มมาเป็นร้อยละ สี่จุดห้า ฮาร์ดดิสก์ค่ะจากร้อยละ สี่สิบเจ็ด ขยับมาเป็นร้อยละ หกสิบสอง นะคะเห็นตัวเลขแล้วก็เรียกได้ว่าสินค้าหลายๆตัวเลขเนี่ยเป็นสินค้าที่สหรัฐเขาก็มีความต้องการที่จะนำเข้าจากเรามากขึ้นทดแทนจากกรณีของจีนในส่วนของเซมิคอนดักเตอร์การส่งออกพวกอุปกรณ์นะคะที่เป็นอุปกรณ์กึ่งตัวนำแบบไวแสงวงจรอิเล็กทรอนิกส์อื่นๆก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนอุตสาหกรรมยานยนต์หรือว่ารถยนต์เองก็เป็นอีกหนึ่งอุตสาหกรรมที่ได้ประโยชน์นะคะเพราะว่าการขึ้นภาษีของสหรัฐต่อสินค้าหลากหลายประเภทของจีนมีส่วนทำให้ ตลาดส่วนแบ่งของชิ้นส่วนรถยนต์จากประเทศไทยปรับตัวเพิ่มขึ้น แต่ก็จะมีสินค้าอยู่หนึ่งกลุ่มนะคะที่สัดส่วนปรับตัวลดลงนั่นก็คือสินค้าเกษตรและอาหารของไทย ที่เราอาจจะยังไม่สามารถจะเจาะตลาดของสหรัฐอเมริกาได้เพิ่มขึ้น จะเห็นได้ว่าเป็นตัวเดียวที่ลดลงนะคะผู้ชมจากร้อยละ สองจุดห้า เหลือร้อยละ สองจุดสอง ค่ะ
ทีนี้เราขยับไปดูคู่แข่งของเราอย่างเวียดนามกับมาเลเซียกับตลาดใหญ่ๆที่ประเทศจีนกันหน่อยครับ ปรากฏว่าทั้งเวียดนามและก็มาเลเซียสามารถจะไปจับจองพื้นที่ได้ส่วนแบ่งตลาดธุรกิจในจีนได้มากกว่าประเทศไทย โดยเฉพาะโฟกัสไปที่สินค้าขั้นกลางที่เกี่ยวข้องกับห่วงโซ่อุปทานเรื่องของใช้ไฟฟ้า เครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อันนี้รวมไปจนถึงเซมิคอนดักเตอร์ด้วยนะครับ รวมไปจนถึงสินค้าสำเร็จรูปบางประการ อย่างเช่นโทรทัศน์โทรศัพท์และก็คอมพิวเตอร์ที่ถามว่าอะไรคือเหตุผลที่ทำให้ทั้งเวียดนามและมาเลเซียสามารถจะขยายการลงทุน ในจีนได้มากขึ้น ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าเอกชนของจีนครับมีการขยายการลงทุน มีการย้ายฐานการผลิตของตัวเองไปยังเวียดนามไปยังมาเลเซียพอไปลงทุนในมาเลเซียมากขึ้นสินค้าจากมาเลเซียจากสินค้าจากเวียดนามมันย่อมจะต้องถูกส่งกลับไปที่จีนโดยอัตโนมัติอยู่แล้วครับนั่นคือเหตุผลหนึ่งแต่ก็มีบางสินค้าเหมือนกันครับที่ประเทศไทยเราสามารถไปขยายส่วนแบ่งตลาดในจีนได้อย่างชัดเจนยกตัวอย่างเช่นรถจักรยานยนต์สันดาปถึงแม้ว่าเรื่องจักรยานยนต์ไฟฟ้าทางจีนเขาจะมีความต้องการสูงก็ตามทีแต่ถ้าเปรียบเทียบกับรถจักรยานยนต์ที่เป็นสันดาปแล้วปริมาณและการเติบโตยังถือว่าน้อยกว่าค่อนข้างจะเยอะครับดูตัวเลขจะพบว่าความต้องการเพิ่มขึ้นประมาณร้อยละยี่สิบเอ็ดระหว่างปีคศสองพันสิบแปดถึงสองพันยี่สิบสองแต่รถยนต์ไฟฟ้าความต้องการเพิ่มมากขึ้นเนี่ยร้อยละหนึ่งร้อยหกสิบเพราะฉะนั้นประเทศไทยครับเราเป็นผู้ส่งออกรถจักรยานยนต์สันดาปลำดับต้นๆของโลกอยู่ในลำดับที่สี่รองจากจีนเยอรมนีและก็ญี่ปุ่นในปี
ค่ะ
สองพันยี่สิบสอง เพราะฉะนั้นเราจึงยังมีส่วนแบ่งของตลาดรถจักรยานยนต์สันดาปเพิ่มขึ้นในจีนจากร้อยละสามสิบในปี สองพันสิบแปด กลายมาเป็น ร้อยละหกสิบเอ็ดในปี สองพันยี่สิบสอง นี่เป็นหนึ่งสินค้าที่น่าสนใจครับ
อย่างไรก็ตามนะคะจากข้อมูลถึงแม้ว่าเราดูจะได้ประโยชน์นะคะจากประเด็นสงครามการค้าทั้งในตลาดของสหรัฐอเมริกาแล้วก็บางสินค้าของจีนแต่พบว่าในแง่ของส่วนแบ่งการตลาดในระดับโลกค่ะเราปรับตัวร่วงลงนะคะคุณผู้ชมเพราะว่า ในแง่ของส่วนแบ่งตลาดโลกเราชะลอตัวลงตั้งแต่ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถ้าดูเป็นตัวเลขถามว่าชะลอตัวลงเยอะหรือเปล่าก็คือจากประมาณร้อยละ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง เหลือเพียงร้อยละ หนึ่งจุดสามสอง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสินค้าประเภทสินค้าอุตสาหกรรมนะคะจากร้อยละ หนึ่งจุดสี่สาม เหลือร้อยละ หนึ่งจุดสามหก ขณะที่ส่วนแบ่งตลาดของสินค้าเกษตรมีแนวโน้มทรงตัวค่ะและข้อมูลก็พบว่าไทยเป็นประเทศเดียวในอาเซียน ไฟว์ ด้วยนะคะที่มีส่วนแบ่งตลาดของสินค้าอุตสาหกรรมในตลาดโลกชะลอตัวลงโดยเฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ซึ่งถือเป็นสินค้าส่งออกที่สำคัญของประเทศไทยสำคัญขนาดไหนก็สัดส่วนถึงประมาณร้อยละสามสิบของการส่งออกทั้งหมดของมูลค่าการส่งออกรวมค่ะซึ่งก็สะท้อนให้เห็นนะคะว่า การที่เราขยายการส่งออกไปยังสหรัฐอเมริกาได้ มันไม่ได้เป็นปริมาณที่เพียงพอกับการจะชดเชยให้เราสามารถรักษาส่วนแบ่งการตลาดในระดับโลกเอาไว้ได้นั่นเองค่ะ
แต่ว่าในอีกมุมหนึ่งครับก็พบว่ามีบางสินค้าเหมือนกันนะที่เราสามารถจะเพิ่มส่วนแบ่งตลาดในตลาดโลกได้
อ่า ค่ะ
ก็เป็นการทำให้เราเห็นว่ามีผู้ประกอบการบางประเภทเหมือนกันครับที่สามารถพัฒนาศักยภาพของตัวเองแล้วสามารถทำให้ลูกค้าสั่งสินค้าของตัวเองเพิ่มมากขึ้นจนส่วนแบ่งตลาดตลาดโลกของตัวเองเพิ่มมากขึ้นมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันครับอย่างแรกเลยครับคือเครื่องปรับอากาศ เรามีข้อมูลพบว่าส่วนแบ่งในตลาดโลกของเครื่องปรับอากาศจากไทยเนี่ยส่วนแบ่งจากปี สองพันสิบแปด อยู่ที่ประมาณร้อยละ ยี่สิบสามจุดห้า ปีที่แล้วขยับบวกขึ้นมาเป็นร้อยละ ยี่สิบห้าจุดห้า ครับฮาร์ดดิสก์ก็เพิ่มมาจากร้อยละ สิบหก เป็นร้อยละ ยี่สิบ ตู้เย็นขยับเพิ่มจากร้อยละ แปดจุดสี่ กลายมาเป็นร้อยละ เก้าจุดแปด อุปกรณ์ตัวนำกึ่งตัวนำแบบไวแสงจากร้อยละ สองจุดสี่ เป็นร้อยละ สองจุดเจ็ดรถจักรยานยนต์นี่เป็นอีกหนึ่งสินค้าของไทยครับที่มีอัตราการขยายตัวน่าสนใจมากในตลาดโลกก็เพิ่มจากร้อยละ ห้าจุดสาม ไปเป็นร้อยละ เจ็ด เช่นเดียวกันส่วนรถยนต์และก็ชิ้นส่วนส่วนแบ่งตลาดมีแนวโน้มทรงตัวครับอยู่ประมาณร้อยละ หนึ่งจุดห้า ทั้งรถที่เป็นรถยนต์นั่งและก็ร้อยละ ห้าจุดแปด ในส่วนที่เป็นรถกระบะนะครับ
และนอกเหนือจากประโยชน์เรื่องของการค้าแล้วนะคะ เราก็ยังได้ประโยชน์ในแง่ของการลงทุน แล้วก็การย้ายฐานการผลิตของบรรดาบริษัทข้ามชาติด้วย
ครับ
จากประเด็นความขัดแย้งระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนเนี่ยนะคะ เขาพบว่าเม็ดเงินลงทุนส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในหมวดของเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็อิเล็กทรอนิกส์ค่ะ โดยเฉพาะในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง นะคะ ก็คือช่วงปี หกสี่ ถึงปี หกห้า ตอนนั้นความตึงเครียดระหว่างจีนกับสหรัฐส่งผลกระทบต่อ สอง หมวดสินค้าดังกล่าวค่อนข้างเยอะโดยมีนักลงทุนหลักๆที่เข้ามานะคะ ก็จะมีทั้งจากญี่ปุ่น เนเธอร์แลนด์ สหรัฐอเมริกา สิงคโปร์ แล้วก็เกาหลีใต้นะคะ ก็เป็นชาติหลักๆ ขณะที่เม็ดเงินการลงทุนจากจีน อาจจะมีอยู่ค่อนข้างจะจำกัดไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เหมือนกับช่วงปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ที่ตอนนั้นเขาเข้ามาลงทุนในอุตสาหกรรมที่เป็นชิ้นส่วนยานยนต์ รถยนต์ ซึ่งรัฐบาลเองก็พยายามที่จะผลักดันให้ไทยเป็นฐานการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในภูมิภาคอยู่แล้วค่ะ
แต่ก็น่าสนใจคุณผู้ชมครับเพราะว่าถ้าเราดูข้อมูลในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ต่อเนื่องถึง สองพันยี่สิบสอง เราจะพบว่าการลงทุนในแง่ของเม็ดเงินลงทุนจากจีนในอุตสาหกรรมดังดังกล่าวที่พูดถึงเนี่ยนะครับมันเพิ่มมากขึ้นจนกระทั่งไปแซงอันดับสองอย่างสวีเดนและถ้าเราไปดูในแง่ของจำนวนโครงการที่เขามาขอรับการส่งเสริมการลงทุนจากทาง บี โอ ไอ ของเราจะพบว่าทั้งจำนวนโครงการและเม็ดเงินลงทุนจากจีนในสองอุตสาหกรรมที่ว่านั้นเพิ่มมากขึ้นเป็นเท่าตัวครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ต่อเนื่องถึง สองพันยี่สิบสอง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการขอรับการส่งเสริมการลงทุนจากนักลงทุนนักลงทุนชาวจีนส่วนถ้าเป็นอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์นั้นการขอรับการส่งเสริมการลงทุนจากจีนในส่วนของ พี ซี บี ก็เพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันครับแล้วถ้าหากว่าเราเทียบนะครับในช่วงที่ผ่านมาเทียบกับประเทศในภูมิภาคเงินลงทุนที่เป็นลักษณะ Greenfield ที่เข้ามาในประเทศไทยโดยเฉพาะในปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด ถือว่ายังน้อยกว่าประเทศในอาเซียน ห้า นะครับ ยกเว้นฟิลิปปินส์ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจำนวนโครงการและเม็ดเงินลงทุนที่ขอ บี โอ ไอ จะเพิ่มมากขึ้น การเร่งกระบวนการต่างๆ การทำให้เกิดการลงทุนจริงเป็นสิ่งที่จำเป็นครับ เพราะจะทำให้เม็ดเงินในลงในประเทศเนี่ยเกิดขึ้นจริงๆ แล้วทีนี้ถ้าเราไปดูส่วนแบ่งตลาดในประเทศของประเทศไทยในตลาดโลกโดยรวมที่มันชะลอตัวลง ปริมาณเม็ดเงินลงทุนในไทยยังน้อยกว่าประเทศเพื่อนบ้านหลังจากสงครามการค้า มันสะท้อนให้เห็นทันชัดเจนครับว่าเรายังต้องใช้ความพยายามเพิ่มมากขึ้น ทั้งเพื่อจะรักษาและก็เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันในตลาดโลก ทั้งต้องทำทั้งการกระจายการหาตลาด ต้องทำทั้งการหาตลาดใหม่ๆ เพื่อป้องกันไม่ให้สินค้าส่งออกของเรากระจุกตัวในตลาดของสหรัฐมากจนเกินไปครับ
ทีนี้พอถามว่าการจะไปเจาะตลาดอื่นๆเนี่ยณปัจจุบันมันทำได้ง่ายหรือเปล่าคำตอบก็คืออาจจะยังทำได้ค่อนข้างจำกัดนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าหลายประเทศที่เขาเป็นคู่แข่งเราเนี่ยเขามีความได้เปรียบเราในแง่ของต้นทุนการผลิตแล้วก็เรื่องของระบบขนส่งแล้วก็โลจิสติกต่างๆโดยเฉพาะประเทศที่มีแต้มต่อจากการมี เอฟ ที เอ กับทางสหรัฐอเมริกาขณะเดียวกันประเทศอื่นๆในภูมิภาคอาเซียนไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียสิงคโปร์หรือว่าเวียดนามเองเขาก็ยังคงสามารถรักษาส่วนแบ่งในตลาดโลกได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะแล้วเขาไม่ได้แค่รักษาส่วนแบ่งเขาใช้การทำนโยบายแบบที่เรียกว่าเชิงรุกค่ะก็คือเพิ่มส่วนแบ่งการตลาดไม่ว่าจะเป็นในอาเซียนเอเชียตะวันออกเอเชียใต้แอฟริกาแล้วก็ตะวันออกกลางซึ่งเมื่อฟังข้อมูลแบบนี้แล้วนะคะก็จะเห็นว่าเรายิ่งจำเป็นจะต้องรีบค่ะรีบในเรื่องของการเพิ่มขีดความสามารถด้านการแข่งขันควบคู่กับการส่งเสริมด้านการตลาดไปพร้อมๆกันนะคะก็ต้องเกิดการทำงานร่วมกันทั้งกระทรวงพาณิชย์เองแล้วก็หน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในการจะผลักดันแล้วก็สนับสนุนผู้ประกอบการบ้านเราให้มีความสามารถในการทำการค้าการขายกับต่างชาติให้มากยิ่งขึ้น
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ Business Watch นะครับ คุณผู้ชมอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเตือน ในทุกๆช่องทางออนไลน์ของ TNN สิบหก ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกๆรายการสดและคลิปวิดีโอที่มีความน่าสนใจอีกมากมายครับ